ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีตำนานเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาว ชื่อน้อย เธอเป็นเด็กสาวหน้าตาสะสวย มีชีวิตที่เรียบง่าย แต่แล้ววันหนึ่ง โชคร้ายก็เกิดขึ้น เมื่อเธอถูกฆ่าโดยคนที่คบหากันอยู่ ตายอย่างโหดร้ายด้วยบาดแผลลึกที่อก คนนับหมื่นต่างพูดถึงเหตุการณ์นั้นว่าเป็นความน่าสยดสยองที่ไม่มีใครอยากจำ บรรดาชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณของน้อยยังวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน เมื่อใดที่มีใครเดินผ่านจุดที่เธอถูกฆ่า จะรู้สึกได้ถึงความเฉยเมยที่แฝงด้วยความเศร้าโศก ในคืนพระจันทร์เต็มดวง มักจะมีการพบเห็นเงาของน้อยเดินเรียบไปตามถนน หน้าบ้านของผู้ที่ทำร้ายเธอ และเมื่อใดที่มีคนออกไปช่วย เธอจะหายไปในทันที แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ทุกครั้งที่มีใครพบเห็นเธอ กลับมีรอยเลือดบนพื้น ว่ากันว่าเป็นเลือดของเธอที่ยังไม่แห้ง และไม่สามารถลบออกได้ เมื่อพวกเขาพยายามทำความสะอาด หรือทาสีมิดชิด รอยเลือดยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ดี ราวกับว่าวิญญาณของน้อยต้องการให้โลกนี้จดจำถึงความโหดร้ายที่เธอต้องเผชิญ เมื่อเวลาผ่านไป สถานการณ์เริ่มเลวร้ายขึ้น ผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเริ่มมีอาการประหลาด คืนใดที่รอยเลือดปรากฏ ทุกคนจะฝันร้ายเกี่ยวกับน้อย ในฝันเธอจะมาเรียกร้องความยุติธรรม ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดอยู่ตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ตัดสินใจที่จะนำเรื่องราวของน้อยไปสู่การเปิดเผย พวกเขาจัดพิธีกรรมหวังว่าการขอโทษจะช่วยให้เธอได้ไปสู่สุคติ แต่ท้ายที่สุด พวกเขากลับพบว่ารอยเลือดนั้นไม่มีทางลบออกได้ ราวกับมันถูกตราตรึงไว้แบบนั้นตลอดไป ในที่สุด ชาวบ้านต้องอยู่กับรอยเลือดที่ไม่สามารถลบออกได้ และในคืนพระจันทร์เต็มดวง หากได้ยินเสียงกรีดร้อง ให้ระวัง เพราะนั่นอาจจะเป็นเสียงของน้อยที่ยังคงแสวงหาความยุติธรรม